สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในเช้านี้ก็จะเชิญชวนพี่น้องนะครับนำพี่น้องมาร่วม นมัสการพระเจ้ามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับวันนี้ให้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นนะครับ ในยอห์นบทที่ห้านะครับ ยอห์นบทที่ห้าก็จะ พูดถึงเรื่องของ อ่าชายคนหนึ่งนะครับที่ถูก อ่าเรียกว่าโรคร้ายรุมเร้าในชีวิตของเขานะครับ เขาต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการที่พึ่ง และเขาต้องการ พระเยซูคริสต์นะครับ วันนี้ชีวิตของเรานะครับเราต้องการพระเจ้าที่จะช่วยเรา ชีวิตของชายคนนี้เป็นชีวิตที่น่าสงสาร ขาดที่พึ่งในชีวิตนะครับวันนี้พระเยซูคริสต์พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งในชีวิตให้กับเราทุกคนนะครับให้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในยอห์นบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสิบแปดได้กล่าวว่า หลังจากนั้นถึงเทศกาลของพวกยิวและพวกและพระเยซูเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ในกรุงเยรูซาเล็มที่ริมประตูแกะมีสระอยู่สระหนึ่งภาษาฮีบรูเรียกสระนั้นว่าเบธไซดา เบธไซดาเป็นที่ซึ่งมีศาลาห้าหลังในศาลาเหล่านั้นก็จะมีคนป่วยเป็นอันมากคนตาบอดคนง่อยและคนเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต นอนอยู่ ที่นั่นมีชายคนหนึ่งป่วยมาสิบแปดปีแล้ว ชายคนนั้นมี อ่า เมื่อพระเยซูได้มองเห็นชายคนนั้น และก็ทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือ คนป่วยนั้นทูลตอบพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าเมื่อน้ำกำลังกระเพื่อมนั้น ไม่มีผู้ใดที่จะเอาตัวข้าพเจ้าลงไปในสระและเมื่อข้าพเจ้ากำลังไปคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้ว พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิด ในทันใดนั้นคนนั้นก็หายโรคและเขาก็ยกแคร่ของเขาเดินไป วันนั้นเป็นวันสะบาโต ดังนั้นคนยิวจึงพูดกับชายที่หายโรคนั้นว่าวันนี้เป็นวันสะบาโตที่เจ้าแบกแคร่นั้นก็ผิดธรรมบัญญัติ คนนั้นจึงตอบเขาเหล่านั้นว่า ท่านที่รักษาข้าพเจ้าหายโรคได้สั่งข้าพเจ้าว่า จงยกแคร่แบกเดินไปเถิดเขาเหล่านั้นถามคนนั้นว่าคนที่สั่งเจ้าว่าจงยกแคร่ของเจ้าแบกเดินไปเถิดนั้น เป็นผู้ใด คนที่รับการรักษาให้หายโรคนั้นไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดเพราะว่าพระเยซูเสด็จหลบไปแล้ว เนื่องจากขณะที่เมื่อมีคนเป็นอันมาก อ่า เพราะเพราะเวลานั้นมีคนอยู่เป็นอันมากภายหลังพระเยซูได้ทรงปรากฏกับคนนั้นในบริเวณพระวิหารและตรัสกับเขาว่านี่แน่ เจ้าหายโรคแล้ว อย่าทำบาปอีกมิฉะนั้น เหตุร้ายนั้นจะเกิดกับเจ้า ชายคนนั้นก็ออกไปบอกพวกยิวว่า ท่านที่ได้รักษาเขาให้หายนั้นคือพระเยซูเหตุฉะนั้นพวกยิวจึงข่มเหงพระเยซู เพราะพระเยซูทรงกระทำเช่นนั้นในวันสะบาโตแต่พระเยซูตรัสกับเขาว่าพระบิดาของเรายังทรงทำอยู่เรื่อยๆและเราก็ทำด้วยเหตุฉะนั้นพวกยิวจึงหาโอกาสที่จะฆ่าพระองค์มิใช่เพราะพระองค์ทรงทำลาย กฎวันสะบาโตเท่านั้นแต่ยังได้เรียกพระเจ้าว่าเป็นบิดาของตนด้วยซึ่งเป็นการกระทำเสมอกับพระเจ้า พี่น้องครับ นี่คือ อ่า ความคิดเบื้องหลังของคนชาวยิวเป็นอย่างนี้ คนชาวยิวเนี่ย จะเคร่งครัดในวันสะบาโต การเคร่งครัดในวันสะบาโตของคนยิวเนี่ยจะเคร่งครัดแบบไม่ลืมหูลืมตา แบบเขาเรียกว่า อ่า หลับหูหลับตาเชื่อพูดง่ายๆพี่น้องครับ ซึ่งเขาเนี่ยแยกแยะไม่ออกเลยนะครับว่าอะไรเป็นบัญญัติของพระเจ้าและอะไรเป็นคำสอนของมนุษย์ พวกฟาริสีก็ผสมผสมปนเปนะครับกับคำสอน กันไปหมดเลย ทำให้ประชาชนนั้นก็ เรียกว่า ห้ามหยิบจับอะไรวันสะบาโตเลยทีเดียวนะครับแม้แต่แบกแคร่นี่ก็ผิด นะครับเดินตามที่กฎหมายที่เขาออกให้นะครับชาวยิว พวกฟาริสีพวกธรรมจารย์เนี่ยก็จะออกกฎว่าเดินน่ะได้กี่กิโลเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจึงเข้าใจผิดๆแทนที่จะเอาวันสะบาโตเนี่ยเป็นวันที่นมัสการพระเจ้า กลับเอาวันสะบาโตเนี่ย จับตัวเองเป็นทาสจับตัวเองขังคุกนะครับ ก็มีคริสเตียนมากมายนะครับที่แยกแยะความจริงไม่ออกนะครับก็เอาวันสะบาโตเนี่ยหรือว่าเอาวันก็ดีเอาธรรมเนียมก็ดีหรือเอาความเชื่อผิดๆก็ดีมาจับตัวเองขังคุก นะครับมีเยอะแยะมากมายซึ่ง เขาขาดสติแล้วก็ปัญญาจากพระเจ้าพี่น้องครับ วันนี้ให้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้านะครับเมื่อชายคนนี้มาอยู่ที่เบธซาดา เขาเรียกว่าที่นั่นมีศาลาห้าหลังก็มีคนป่วยเต็มไปหมดเลยและชายคนนี้ก็ป่วยมาสิบแปดปีแล้วพอน้ำกระเพื่อม นะครับก็จะมีคนรีบเอาตัวไปจุ่ม แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าคนไหนจุ่มตัวก่อนคนนั้นก็จะหายนะครับ มันไม่มีใครหายสักคนนะครับเพียงแต่ว่านั่นเป็นความเชื่อนะครับเป็นที่พึ่งทางเดียวนะครับที่พวกเขาสามารถที่จะได้รับการรักษาให้หายได้ พระเยซูกำลังอ่าเขาเรียกว่าสอน คนเหล่านี้ให้รู้ว่า พระเยซูคริสต์คือพระเจ้าที่สามารถที่จะช่วยเขาได้ คนนี้ป่วยมาสิบแปดปีแล้ว ไม่มีใครช่วย และ ถ้าน้ำกระเพื่อมเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครที่จะอุ้มเขาไป หรือว่าหามเขาไป เขาก็หมดสิทธิ์ที่จะไปถึงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ชายคนนี้จึงเหมือนไม่มีโอกาส ถ้าสมมติว่าหายจริง ชายคนนี้เหมือนไม่มีความหวัง แต่พระเยซูคริสต์อยู่ที่นั่นนะครับ และพระเยซูคริสต์ก็ อ่าได้ อ่าเขาเรียกว่า กระทำให้ชายคนนั้นเนี่ย หาย พระเยซูบอกว่า อ่า พระเยซูเนี่ยถามเขาในข้อที่ ห้ากับข้อที่หกบอกว่า เจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือ เขาก็ไม่ได้ตอบนะครับอย่างตรงๆ กับพระเยซูบอกว่าครับผมอยากจะหายแต่ตอบมากยิ่งกว่านั้นอีกอธิบายเหตุผลว่าจะหายได้ยังไงอ่ะไม่มีใครช่วยเขา เขาไม่มีที่พึ่งเขาไม่มีความหวัง ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอะแม้ว่ามาที่เนี่ยแม้ว่าไอ้น้ำกระเพื่อมนั้นน่ะถ้าเขาลงไปแตะก่อนแล้วก็หายจริงเนี่ยมันก็ช่วยเขาไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้น พระเยซูจึงบอกกับเขาว่า จงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิดในทันใดนั้นเขาก็หายโรคโอ้โหพี่น้องครับคนที่ไม่ได้เดินมาสิบแปดปี คนนี้ ทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนะครับในการเป็นอัมพาต เราไม่รู้ว่าการเป็น อัมพาตของชายคนนี้เกิดจากสาเหตุอะไร แต่ในภายหลังเราสามารถรู้ได้ นะครับ คนนี้ทนทุกข์ทรมานอย่างมากนะครับคนที่เคยเดินได้คนที่เคยทำงานได้แต่ต้องมาเป็นอัมพาตอย่างนี้ และเขาได้หายโรคนะครับเขาได้หายจากการเป็นอัมพาตนะครับ และเขาก็ ถือแคร่แล้วก็ยก เดินแบกไป ในขณะที่เขาถือแคร่ เดินแบกไปนั้น เรียกว่า พวกฟาริสีพวกผู้นำศาสนาเห็นแล้วก็รีบกรูเข้ามาเลยเอ๊ เจ้าแบกแคร่ เดินในวันสะบาโตเนี่ยผิดกฎหมายวันสะบาโตนะ คนนี้ก็บอกข้าพเจ้าไม่รู้หรอกว่ามันผิดหรือถูก แต่ที่แน่ๆผู้ที่รักษาข้าพเจ้าให้หายเนี่ย ได้บอกให้ข้าแบกแคร่เดินกลับบ้าน ข้าเลยต้องเชื่อฟังทำตาม หลังจากนั้นพวกฟาริสีก็เค้นถามว่าไอ้คนนั้นมันคนคือใคร บอกไม่รู้ พวกฟาริสีก็เจ็บใจ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็คอยหาโอกาส ที่จะหาตัวคนที่ทำให้ชายคนนี้หายโรคคือใครในที่สุด ชายหายโรคนั้นก็พบกับพระเยซูอีกครั้งหนึ่งในพระวิหาร เมื่อพบกับเขาในพระวิหารแล้วและพระเยซูก็บอกว่าเจ้าหายโรคแล้วดีใจด้วย เป็นพระคุณของพระเจ้าแล้วที่เจ้าหายโรค อย่าทำบาปอีกมิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านั้นจะเกิดกับเจ้าพี่น้องครับ คนนี้ แท้จริงแล้วสาเหตุของการเจ็บป่วยครั้งนี้ มาจากการทำบาปของเขา การทำบาปของเขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเขาทำบาปอะไร แต่บอกสาเหตุว่าเขาเจ็บป่วยเพราะว่าการทำบาปครั้งนี้นะครับ อาจจะมีพี่น้องคริสเตียนหลายคนหลายท่านนะครับที่รู้จักกับพระเจ้าแล้วแต่ยังดื้อยังทำผิดทำบาป เราเห็นพระคุณของพระเจ้ายังเห็นความรักของพระเจ้ายังเห็นโอกาสของพระเจ้าที่พระเจ้าหยิบยื่นให้ พี่น้องครับวันนี้ ชีวิตของเรา ถ้าเราหว่านอะไรเราจะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นพี่น้องครับเราเห็นชีวิตของชายคนนี้เขาเรียกว่า สิบแปดปีเนี่ยเดินไม่ได้ ทนทุกข์ทรมานขนาดไหนก็เพราะผลของความบาปพี่น้องครับวันนี้จะคิดว่าเราทำบาปอะไรแล้วเราจะไม่ได้รับผลของมันนะครับ เราต้องรับแน่นอน บางคน ทำบาปโดยที่การกินดื่มไม่ระมัดระวัง อาจจะเป็นโรคตับอาจจะเป็นโรคร้ายนะครับบางคนสูบบุหรี่โดยที่ไม่แคร์ว่าร่างกายของตัวเองเป็นพระวิหารของพระเจ้า อาจจะกลายเป็นมะเร็งนะครับบางคนนะครับอ่า เขาเรียกว่า ไม่ดูแลวิหารของพระเจ้าให้ดีนะครับสุขภาพก็มีปัญหากินไม่รู้จักเวลาเวลา นอนไม่เป็นเวลาเวลานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อ่าการทำผิดทำบาปเราจำเป็นจะต้องระมัดระวัง อย่าคิดว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าแล้วเราจะทำผิดทำบาปอะไรก็ได้ ไม่ใช่นะครับ เราต้องมีสติ เราต้องรู้ว่า เราจะควรดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไร วันนี้พระเยซูคริสต์เตือนชายคนนั้นบอกว่าเจ้าหายโรคแล้วอย่ากลับไปทำบาปอีก อย่ากลับไปเล่น กับสิ่งเหล่านั้นอีก อย่าไปสนุกกับบาปอย่าไปเล่นกับบาปอีกอย่าไปเปิดโอกาสให้บาปอีกพี่น้องครับหลายคนน่ะได้รับการตีสอนจากพระเจ้าแล้วแต่ไม่เข็ด หลายคนได้ตีได้รับการเตือนจากพระเจ้าแล้วแต่ไม่จำ พี่น้องครับวันนี้ชีวิตของเราต้องเข็ดต้องหลาบต้องจำ พี่น้องครับชีวิตของเรา มีค่า ดูชีวิตของแซมสันนะครับพระเจ้ารักเขาแค่ไหน พระเจ้าเตือนเขาต้องไม่รู้กี่ครั้ง เตือนแล้วเตือนอีก ในที่สุดต้องตาบอดนะครับ พ่ายแพ้เพราะผู้หญิง เพราะความอวดดีเพราะว่าการที่ตัวเองไม่ยอมจำนนเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เราอวดดีถือดีนะครับ เห็นไหมครับแซมสัน เป็นยังไงชีวิตของเขา ชีวิตของซาอูลเป็นยังไง เห็นไหมครับ ชีวิตของ อ่าซาโลมอนเป็นยังไง เห็นไหมครับอย่าคิดว่าเราทำผิดทำบาปอะไรแล้วไม่มีผลอะไรแม้แต่ดาวิดเองเห็นไหมครับก็ต้องรับผลของมัน พี่น้องครับวันนี้ค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ชายคนนี้นะครับได้รับการรักษาให้หายและพระเยซูคริสต์เตือนบอกว่า อย่าทำ ผิดอีกพระเจ้าเมตตาเจ้าแล้วพระเจ้าให้โอกาสเจ้าแล้ว เจ้าได้รับโอกาสแล้วชีวิตใหม่พระเจ้าให้กับเจ้าแล้วเจ้าอย่าทำลายชีวิตใหม่ของเจ้าอีกอาเมนไหมครับ หลายครั้งเราทำลายโอกาสหลายครั้งเราทำลายชื่อเสียง หลายครั้งเราทำลายพระคำความจริงของพระเจ้าและคำพยานที่ พระเจ้าควรจะได้รับจากชีวิตของเราพี่น้องครับวันนี้ จง รับโอกาสทองเหมือนที่ชายคนนี้ได้รับโอกาสในชีวิตของเขา นี่คือพระคุณของพระเจ้าความรักของพระเจ้าพระเมตตาของพระเจ้าได้มาถึงชายคนนี้นะครับแล้วก็ชายคนนั้นก็ได้เป่าประกาศให้ทุกคนรู้ว่าคนที่รักษาให้เขาให้หายโรคนั้นคือพระเยซู หลังจากนั้นพวกเหล่านี้นะครับก็เลยโกรธพระเยซูมากแล้วก็ได้เผชิญหน้ากับพระเยซูพระเยซูบอกว่าพระบิดาของเราก็ยังทำเรื่อยๆไอ้วันสะบาโตเนี่ยมีไว้สำหรับมนุษย์ไม่ใช่มีมนุษย์ไว้สำหรับวันสะบาโต วันสะบาโตมนุษย์ต้องใหญ่กว่าวันสะบาโตไม่ใช่ให้วันสะบาโตใหญ่กว่ามนุษย์ มนุษย์ต้องสำคัญกว่าวันสะบาโตไม่ใช่วันสะบาโตสำคัญยิ่งกว่ามนุษย์เห็นไหมครับพวกเซเว่นเดย์เขาก็สอนผิดเห็นไหมครับเขาไปจับเอาวันสะบาโตเหมือนกับพวกฟาริสีเลยเห็นไหมครับ เพราะอะไรครับ เขาตีความหมายพระคัมภีร์ไม่ถูกต้องเขาก็เลยเอาอย่างนั้นพี่น้องครับอย่างไรก็แล้วแต่ เราต้องเป็นไทยครับเราจะต้องฉลาดเราจะต้องเฉลียวและเราต้องรู้จักความจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะให้ออก และหลังจากนั้นนะครับพระเยซูคริสต์ได้บอกอะไรครับ พระเยซูบอกว่าพระบิดากับเราก็ยังทำกันเรื่อยๆแล้วก็พระบิดาก็เป็นองค์เดียวกัน พูดง่ายๆพระบิดาทำเราก็ทำ พวกเขาก็เลยโกรธเกลียดพระเยซูเป็นเท่าตัวเลยคราวนี้นะครับจะฆ่าด้วยเหตุฉะนั้นพวกยิวจึงหาโอกาสที่จะฆ่าพระองค์ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์ทรงละเมิดกฎวันสะบาโตเท่านั้น แต่ยังทรงเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระบิดาของตนด้วยซึ่งเป็นการกระทำเสมอตนกับพระเจ้า ชาวยิวมองว่าพระเยซูคริสต์เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา แต่ตั้งตัวเองเป็นบุตรของพระเจ้าตั้งตัวเองเทียบเท่ากับพระเจ้าเพราะว่าพระคริสต์พระเมสสิยาก็คือตัวของพระเจ้าเอง เทียบเท่ากับพระเจ้านะครับพระคริสต์ก็คือพระเจ้าพระเจ้าก็คือพระคริสต์ในความคิดของคนยิว แต่เขาหารู้ไหมว่าพระเยซูคริสต์คือ พระผู้ช่วยให้รอดของเขาที่เขารอคอย คือพระคริสต์และพระเมสสิยาที่เขารอคอยนั้นมาแล้ว พี่น้องครับ หลายคนนะครับไม่รู้จักพระเยซูเพราะว่ามีอคติ หลายคนไม่ได้รู้จักกับพระเยซูเพราะว่าไม่ได้ ก็เรียกว่า วินิจพิเคราะห์นะครับพินิจพิเคราะห์พิจารณาให้ถ้วนถี่ดีๆว่าพระองค์คือใคร ตัดสินพระเยซูสรุปในความคิดของตัวเองนะครับ วันนี้คนในโลกนี้ก็ไม่ต่างกับพระเยซู เขาปฏิเสธพระเยซูเขาไม่เชื่อในพระเยซูทั้งๆที่เขาไม่ได้ เขาเรียกว่า ศึกษาเลย พี่น้องครับวันนี้ เราต้องเขาเรียกว่าศึกษาเรื่องของพระเยซูให้ดีก่อน ก่อนที่จะตัดสินก่อนที่จะปฏิเสธพระองค์นะครับวันนี้พระเยซูคือพระเจ้าเที่ยงแท้ ถ้าพระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้าพระองค์ก็ช่วยใครไม่ได้นะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงชนะความตายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะมีฤทธิ์อำนาจเหนือผีร้ายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือความเจ็บไข้ได้ป่วย พระองค์ครับไม่มีใครมีฤทธิ์อำนาจเหมือนพระเยซู พระเยซูคริสต์ไม่ใช่เล่นกลแต่พระเยซูคริสต์ต้องการสำแดงเปิดเผยให้เรารู้จักว่าพระองค์คือใคร และพระองค์มีฤทธิ์อำนาจมากแค่ไหนพระองค์ครับแต่พระองค์ทรงใช้ฤทธิ์อำนาจนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราลุ่มหลงนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าพระองค์คือใคร เพราะฉะนั้นเราอย่าสำคัญหรือว่าเข้าใจผิดเอาแต่ฤทธิ์เดชเอาแต่การอัศจรรย์ของพระเยซูนะครับแต่ไม่สำนึกผิด จากความบาปไม่กลับใจบังเกิดใหม่ท่านก็เข้าสวรรค์ไม่ได้ เห็นไหมครับมีหลายคนมาเชื่อเพราะว่าการอัศจรรย์มีหลายคนมาเชื่อเพราะว่าสิ่งนู้นสิ่งนี้ล่อลวง แต่ไม่ได้สำนึกผิดกลับใจบังเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าคนนั้นก็ไม่ได้รับความรอดเห็นไหมครับพี่น้องไปดูหลักฐานในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม คนเหล่านี้พระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลย ยอห์นบทที่สองบทที่สามพระเยซูบอกว่าพระเยซูไม่เคยดีใจที่เห็นคนมาเชื่อเพราะการอัศจรรย์ติดตามเพราะการอัศจรรย์เพราะว่ามันไม่ใช่การติดตามจริงๆเชื่อดูเหมือนเชื่อจริงแต่จริงๆไม่ได้ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำมาจากจิตใจจิตวิญญาณจริงๆถูกไหมครับมารซาตานก็ทำให้คนลุ่มหลงปัจจุบันนี้มีพวกฟื้นฟูมีพวกเขาเรียกว่าเจอวิญญาณมีพวกนู้นพวกนี้นะครับที่ล่อลวงจับคนที่อ่าเขาเรียกว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้เท่าถึงการนะครับรู้เท่าไม่ถึงการไปเป็นเหยื่อนะครับ พวกนี้จะมีกุศโลบายจะมีวิธีนะครับที่จะ ทำให้คนตกเป็นเหยื่อเขานะครับวันนี้เราต้องฉลาดนะครับ ลูกาบทที่ สิบนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ที่ยี่สิบเนี่ยพระเยซูได้ส่งสาวกออกไปประกาศ สามารถขับผีรักษาโรคทำการอัศจรรย์มากมายได้นะครับและพระเยซู ก็อ่าเขาเรียกว่าส่งพวกเขาออกไปประกาศ และเขาก็กลับมารายงานบอกว่าโอ้เราสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า พวกมารซาตานนี่ ถูกเราขับไล่ออกไปหมดเลยนะครับแล้วก็พระเจ้าได้เขาเรียกว่า พวกสาวกเหล่านั้นก็มาทูลบอกพระเยซูบอกว่าเนี่ยเราทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่มากมาย พระเยซูบอกว่า อย่าดีใจ ที่ท่านทำการอัศจรรย์ได้ อย่าดีใจที่ผีออก ที่ท่านขับผีได้ แต่จงดีใจภูมิใจ ที่ชื่อของท่านถูกจดไว้ในหนังสือชีวิตนั่นดีกว่านั่นสำคัญกว่านั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ต้องการพี่น้องครับวันนี้คนที่คลั่งไคล้ในการอัศจรรย์และการรักษาโรคนะครับต้องมีสติ นะครับไม่ใช่ เชื่ออะไรแบบมั่วซั่วแต่ไม่มีหลักพี่น้องครับต้องกลับมาสู่หลัก จุดประสงค์ของพระเยซูคือให้เราเชื่อรับ วางใจพระองค์ในการไถ่บาปและกลับใจบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าและประกาศข่าวประเสริฐให้คนรู้นะครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เราที่จะไปรักษาโรคหรือว่า แสดงอภินิหารนะครับปัจจุบันนี้พระเจ้านะครับของคริสเตียนก็เป็นภาพที่เหมือนกับมีคริสเตียนบางคนไล่ผีเป็นหมอผีไปแล้วแทนที่จะเป็นศิษยาภิบาลประกาศข่าวประเสริฐไล่แต่ผี นะครับ บางคนก็โอ้โห เน้นแต่อิทธิฤทธิ์การรักษาโรคอัศจรรย์นะครับจนภาพของพระเจ้าเป็นเทพอภินิหารนะครับ หลายคน เขาเรียกว่างมงายนะครับหลายคนก็เลยครับสับสนไปหมดแล้วพี่น้องครับ เราต้องทำให้พระเจ้า นะครับ ให้ทุกคนเห็นภาพของพระเจ้าอย่างถูกต้อง พี่น้องครับวันนี้เราต้องสำรวจ การกระทำและความคิด ชีวิตและความเชื่อของเราพระเยซูคริสต์คือพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระองค์ต้องการที่จะให้ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ ไอการรักษาโรคหายโรคการอัศจรรย์มันเป็นแค่ของแถม นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับคือความรอดชีวิตนิรันดร์คนใดเชื่อวางใจในพระองค์จะได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรนะครับพระเยซูคริสต์คือพระเจ้าที่พร้อมจะช่วยเหลือท่านพระองค์ทรงรักท่านพระองค์ทรงเมตตาท่านและพระองค์ทรงพร้อมที่จะ เปลี่ยนชีวิตของท่านและนำชีวิตของท่านให้โอกาสชีวิตของท่านให้ท่านได้รับโอกาสทองและชีวิตใหม่ อย่าทำบาปอีกบาปครั้งนั้นเป็นการเตือนเป็นการตีสอนจากพระเจ้า แต่ เวลานี้เป็นเวลาที่ท่านจะต้องทุ่มชีวิตเทชีวิตมอบชีวิตให้กับพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับพระเจ้าพระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในเช้านี้เราได้เห็นถึงความรักของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อคนบาปคนที่ทำผิดคนที่หลงผิด พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าใจไม้ไส้ระกรรมเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา วันนี้พระเจ้าพร้อมที่จะให้โอกาสเราที่จะกลับตัวใหม่ที่จะรับโอกาสใหม่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราที่จะไม่ดึงดันอยู่ในบาปต่อไป แต่ให้เราที่จะเข็ดหลาบกับการกระทำที่ไม่ถูกต้องนั้นขอพระเจ้าทรงเปิดหูเปิดตาเปิดใจคนที่ทำผิดคนที่หลงผิดและถูกพระเจ้าเตือนถูกพระเจ้าตีให้เขาที่จะสำนึกผิดจริงๆให้เขาที่จะกลับใจมาหาพระเจ้าอย่างแท้จริง และเขาจะได้รับโอกาสและได้รับ ชีวิตที่พระเจ้าจะโปรดปรานและพอพระทัยในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้คนของพระเจ้าจะไม่ลุ่มหลงคลั่งไคล้กับอิทธิฤทธิ์อภินิหารและการอัศจรรย์ แต่ให้เน้นที่การ กลับใจใหม่ การเป็นบุตรของพระเจ้า และได้การการได้รับการอภัยอภัยโทษบาป และรับความรอดชีวิตนิรันดร์นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดปัจจุบันนี้มารทำให้คนลุ่มหลงไปกับอภินิหารและการอัศจรรย์ต่างๆฤทธิ์เดชต่างๆจนลืมความจริงโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงให้สติกับพวกเขากลับคืนมากลับมายึดหลักความจริงแห่งความ แห่งพระคำของพระเจ้านั่นก็คือข่าวประเสริฐและให้เขาประกาศข่าวประเสริฐ ให้เขาเข้าใจเรื่องการไถ่ของพระเยซูบนไม้กางเขน ไม่ใช่เอาแต่ขับผีไล่ผี และรักษาโรคขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราเป็นผู้รับใช้เป็นคนของพระเจ้าจะมีสติ แล้วก็แยกแยะถูกผิด การอัศจรรย์ไม่สามารถนำคนที่จะกลับใจบังเกิดใหม่ได้ แต่ข่าวประเสริฐนั้นนำคนสำนึกผิดจากบาปและนำคนกลับใจใหม่ได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทรงโปรดอวยพรด้วยในเช้านี้ขอสรรเสริญขอบคุณพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ